พนักงานโรงงาน และพนักงานออฟฟิศที่รับเงินเดือนเป็นสลิปหรือ close salary ในการที่พี่ๆจะยื่นขอสินเชื่อรถยนต์มือสอง มีหลักเกณฑ์อะไรบ้าง ข้อหนึ่งพี่ๆต้องมีอายุขั้นต่ำ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป จนถึงอายุ หกสิบห้า ปี ก็ยังขอยื่นขอสินเชื่อได้นะครับ สอง อายุงานอย่างต่ำต้อง สี่ เดือน และผ่านโปร ข้อ สาม แม้ประวัติพี่ใสๆสามารถขอยื่นสินเชื่อรถยนต์มือสองได้นะครับ ขออย่าติดแบล็คลิสต์และมีผ่อนสินค้าล่าช้าค่างวดเท่านั้นพอ เอกสารต้องใช้อะไรกันบ้าง หนึ่ง บัตรประชาชน สอง ทะเบียนบ้าน สาม statement ธนาคารย้อนหลัง หก เดือน สี่ สลิปเงินเดือนย้อนหลัง สาม เดือน และการยื่นขอสินเชื่อรถยนต์มือสองที่ตี๋รถสวยรถมือสองไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ถ้าพี่ๆยังมีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์ใต้มาคลิปนี้นะครับ เราเฮียตีจะเข้ามาตอบ